สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะในคลิปนี้นะคะเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะคะเรื่องราวของสโมสรต่างๆนะคะนำมาเสนอให้คุณสำหรับในคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะบาร์เซโลนานะคะแล้วก็เรื่องราวของ เรอัลมาดริดนะคะเลิกสนใจคีเลียนเอ็มบัปเป้นะคะแล้วก็เอ็นโกโรกองเต้นะคะ ต้องการที่จะอยู่กับเชลซีต่อนะคะเรื่องราวของแมนซิตี้นะคะเตือนสโมสรที่สนใจนาธานอาเก้นะคะแล้วก็เรื่องราวของเอเวอร์ตันนะคะโทมัสทูเคิลเลสเตอร์ซิตี้นะคะกับการที่จะต้องลงปะทะกับคริสตัลพาเลซนะคะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะคะกำลังจับตาดูนะคะ โอดิซิสนะคะวราโชติมอสนะคะเป็นผู้รักษาประตูของเบฟฟิก้าปีศาจแดงนั้นอยู่ในตลาดสำหรับหมายเลขใหม่ระยะยาวโดยสัญญาของ เดเฆอา ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีตัวเลือกที่จะขยายสัญญาของ เดเฆอา ออกไปอีก 12 เดือนในขณะที่มีการพูดคุยถึงสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับนักเตะทีมชาติสเปนซึ่งเพิ่งแสดงความปรารถนาว่าอยากจะอยู่กับสโมสรต่อไปอีกหลายปี ผมโฟกัสแค่เกมที่จะช่วยให้ทีมนั้นได้มากที่สุดแน่นอนว่าผมอยากอยู่ที่นี่ไปอีกหลายปีดังนั้นมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับอนาคตผมมีความสุขที่นี่จริงๆ เดเฆอา ได้บอกกับ BT Sport นะคะหลังจากที่เขานั้นได้เอาชนะเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามความเหมาะสมของ เดเฆอา สไตล์ฟุตบอลของเอริก เทนฮากนั้นได้ถูกตั้งคำถามและมีรายงานมาว่าสโมสรอาจจะมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์หน้าตามรายงานข่าวนะคะ Sport Time ได้บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้เฝ้าติดตาม วิโคติมอสอย่างเข้มข้นในฤดูกาลนี้ด้วยกองหน้าทีมชาติกรีซนั้นได้มองว่าเป็นเป้าหมายที่แท้จริงรายงานยังได้อ้างอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่มีข่าวเชื่อมโยงครั้งแรกในช่วงซัมเมอร์และมีความรู้สึกว่าเบฟิก้านั้นจะพิจารณาข้อเสนออยู่ที่ 17.5 ล้านปอนด์ด้วยวัย 28 ปีนั้นมีฟอร์มที่แข็งแกร่งให้กับสโมสรเขาเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยเก็บคลีนชีทไปถึง 9 นัดจากการลงเตะทั้งหมด 17 นัดในทุกรายการวราโชติโมสนั้นลงเล่นถึง 9 ครั้งในลีกโดยเก็บได้ 6 คลีนชีทขณะที่เขานั้นเสียไปแค่ 3 ลูกนะคะจาก 4 เกมที่ลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีก นับตั้งแต่ย้ายมาจากพานาติไนกอสในเดือนกรกฎาคมปี 2018 เขานั้นได้เป็นตัวแทนของเบฟิก้าไปแล้ว 186 นัด ในทุกการแข่งขันนะคะ แต่สัญญาของเขานั้นกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2024 ทางด้านดีนแฮนเดอร์สันก็เตรียมตัวที่จะกลับมาจาก Nottingham Forest นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้รับอนุญาตให้ออกจากทีมอย่างถาวร โดยเอริกเทนฮากไม่เชื่อว่าเขาจะมองว่าเป็นอนาคตมือหนึ่งของทีมปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ยกระดับผู้รักษาประตูของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์ด้วยการเช่าซื้อมาร์ตินดูบราฟกายืมตัวจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่เขานั้นก็ยังไม่ได้ลงปรากฏตัวให้กับสโมสรเลยนะคะ มีการอ้างอีกนะคะว่าวราโชติมอสนั้น สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกกับ เดเฆอา เพื่อแทนที่ชาวสเปนได้เป็นอันดับหนึ่งในระยะยาวของสโมสรสำหรับอนาคตอันใกล้นี้นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวความสนใจนะคะ ในตัวประตูของเบฟิก้านะคะวราโชติมอสนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของบาร์เซโลนานะคะกำลังสนใจยูริติเรมอง เอ็นโกโรกองเต้ อิคาย กุนโดกันนะคะ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้นะคะกำลังจะหมดสัญญาลงนะคะ สัญญาของติเลมองกับเลสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังจะหมดลงในปลายเดือนมิถุนายน และเอ็นโกโรกองเต้นั้นก็ เห็นว่าข้อตกลงปัจจุบันของเขากับเชลซีนั้นก็กำลังที่จะสิ้นสุดลงเหมือนกันนะคะ ส่วนกุนโดกันนั้นเป็นผู้เล่นอีกคนนึงซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงปี 2023 โดยแมนซิตี้นั้นยังไม่ได้ตกลงขยายสัญญากับมิดฟิลด์ผู้มากประสบการณ์รายนี้ ตามรายงานข่าวของสปอร์ตนะคะ บาร์เซโลนานั้นกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับตลาดการโอนฟรีเมื่อมีการพูดถึงการเพิ่มมิดฟิลด์ซึ่งมีความเป็นไปได้ ทั้งติเรมอง เอ็นโกโรกองเต้ กุโดกันล้วนเป็นตัวเลือกที่แท้จริง รายงานได้อ้างว่าบาร์เซโลนานั้นได้ติดต่อกับตัวแทนของเอ็นโกโรกองเต้เป็นเวลาหลายเดือน ในการหารือเกี่ยวกับการย้ายสโมสร เชลซีก็ได้ถูกกล่าวหาว่าไม่มีแผนที่จะต่อสัญญากับกองเต้ โดยผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกมีปัญหาเกี่ยวกับความฟิตสำหรับฤดูกาลนี้ ปัญหาอาการบาดเจ็บของเขาต้องพักในช่วงกลางเดือนสิงหาคม และสิงห์บลูนั้นก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าจ้างให้กับเขาเพื่ออนาคตที่สดใส ปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้ตกเป็นข่าวกับการล่าลายเซ็นของเขา แต่ความปรารถนาของเขานั้นจะอยู่ที่ลอนดอน ก็หมายความว่าทั้งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นต่างก็เป็นแฟนตัวยงอยู่นะคะ ขณะเดียวกันติเลมองก็ได้รับการคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าจะออกจากเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะเดียวกันติเลมองนั้นก็ได้รับการคาดหมายอย่างกว้างขวางว่าจะออกจากเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจ แต่ในที่สุดแล้วนักเตะทีมชาติเบลเยียมก็ยังคงอยู่ที่ King Power Stadium แต่เขานั้นไม่น่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งกำลังดิ้นรนและพร้อมที่จะย้ายออกแบบไร้ค่าตัวในปีหน้า ขณะเดียวกันกุนโดกันนั้นก็ใกล้ที่จะเข้าสู่สัญญา 6 เดือนสุดท้ายของเขาที่แมนซิตี้และมีการอ้างว่าเขานั้นสามารถที่จะหาสโมสรใหม่ได้ในปี 2566 นักเตะในวัย 31 ปีรายนี้มีส่วนร่วมอย่างหนักกับซิตี้อีกครั้งสำหรับฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นไปแล้ว 13 ครั้งในทุกรายการ ทำไป 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์ แม้ว่าจะมีสถานะเป็นกัปตันทีม แต่กุนโดกันนั้นก็ไม่ได้ใช่ตัวเริ่มต้นที่รับประกันสำหรับแชมป์อังกฤษ เขานั้นอาจจะเดินทางออกเพื่อที่จะ หาความท้าทายใหม่ในปีหน้า บาร์เซโลนานั้นเตรียมที่จะเสียเซคิโอบุสเกตแบบไร้ค่าตัวในปี 2023 โดยมิดฟิลด์ผู้มากประสบการณ์รายนี้มีโอกาสที่จะมุ่งหน้าสู่ MLS ขณะที่แฟรงกี้เดยองก็ยังคงตกเป็นข่าวอย่างเหนียวแน่นนะคะสำหรับย้ายออกจากสโมสร ทีมของซาบี้นั้นต้องพบกับการต่อสู้ที่ยากเย็น เพื่อที่จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่เสมอกับอินเตอร์มิลาน 3-3 เมื่อวันพุธ ทำให้ยักษ์ใหญ่จากอิตาลีนั้นรั้งอันดับที่ 2 ในกลุ่ม E และนี่ก็คือเรื่องราวความสนใจของบาร์เซโลนานะคะ ซึ่งกำลังจับตาดูยูริติรมอง เอ็นโกโรกองเต้ อีคายกุนโดกันนะคะ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้สัญญาของเขากำลังจะหมดลงนะคะ บาร์เซโลนานั้นสามารถที่จะรับย้ายแบบโอนฟรีได้นะคะ เรามาต่อด้วยเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะคะ ได้เลิกสนใจคีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้ว มีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดนั้นไม่มีแผนที่จะจุดไฟในความสนใจ แนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงคีเลียน เอ็มบัปเป้ ลอสบลังโคนั้นต้องทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการพยายามนำนักเตะคีเลียน เอ็มบัปเป้มาที่สโมสร แต่ในที่สุดแล้วเขานั้นก็ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแชมป์ลีกเอิงเป็นเวลา 3 ปี เอ็มบัปเป้นั้นเริ่มต้นฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาทำไปได้ 12 ประตูจาก 13 เกมในทุกทัวร์นาเมนต์ ควบคู่ไปกับเนย์มาร์และลีโอเนลเมสซี่ อดีตนักเตะโมนาโกได้กลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงในแชมเปี้ยนลีกด้วยจุดโทษในเกมที่เสมอกับเบนฟิก้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่การเปิดเผยนอกสนามเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็ได้เกิดขึ้นก่อนเกมนั้น รายงานหลายฉบับได้ระบุว่าเอ็มบัปเป้นั้นตอนนี้รู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดโดยการเซ็นสัญญาใหม่ และเขาก็จะผลักดันให้ออกจากสโมสรในหน้าต่างเดือนมกราคม ผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกได้ถูกกล่าวหาว่ารู้สึกถูกหักหลังด้วยอำนาจที่ผิดสัญญาเกี่ยวกับบทบาทของเขา เรอัลมาดริดนั้นได้รับคำแนะนำให้กลับมาสนใจเอ็มบัปเป้อีกครั้ง แต่จากรายงานสื่อของบาร์เซโลนาทีมของคาร์โล อันเชลตินั้นไม่ได้แสดงความปรารถนาที่จะเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว ลอสบังโคสนั้นควรจะทำหน้าที่เป็นผู้ชม และก่อนหน้านี้ก็มีการอ้างว่าเอ็มบัปเป้นั้นจะไม่ออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงก่อนหน้านี้ และเมื่อเรอัลมาดริดนั้นได้หลุดจากการแข่งขันลิเวอร์พูลก็ได้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่กี่ตัวที่สมจริงกับเอ็มบัปเป้ในปี 2023 แต่คาดว่าหงส์แดงนั้นจะไม่ย้ายไปค้าแข่งกับทีมชาติฝรั่งเศส หลังจากที่ทุ่มเงินมหาศาลไปกับดาร์วิน นูเนส จุดโทษของเอ็มบัปเป้กับเบนฟิก้าซึ่งเป็นตัวแทนเป้าหมายที่ 183 ของเขาจาก 230 นัดในเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมง และเขานั้นก็ยังช่วยอีก 88 แอสซิสต์ตั้งแต่เริ่มยืมตัวมาจากโมนาโกในปี 2560 เช่นเดียวกับเอ็มบัปเป้นั้นที่ปรึกษาฟุตบอลลุยคัมโปฟก็ได้ถูกกล่าวหาว่ากำลังมองหาทางออกสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการเดินทางมา แต่เขานั้นก็ปฏิเสธที่ อ้างว่าทั้งเขาและเอ็มบัปเป้ตั้งเป้าที่จะออกจากสโมสร และนี่ก็คือเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะคะ เลิกที่จะสนใจคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้นะคะ ต้องการให้เชลซีนั้นอยู่ต่อนะคะท่ามกลางบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงมีรายงานมาว่าเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ของเชลซีต้องการจะอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปท่ามกลางความสนใจของบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมง นักเตะในวัย 31 ปีเขาเข้าสู่สัญญา 12 เดือนสุดท้าย ซึ่งอยู่กับทีมของเกรแฮม พอตเตอร์ และสามารถที่จะย้ายออกแบบฟรีเอเจนต์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหากกองเต้นั้นไม่สามารถที่จะต่อสัญญาได้ภายในเดือนมกราคม เขาก็จะเข้าสู่ การเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นๆได้ และไม่ว่าเขานั้นจะขาดข้อเสนอแม้จะมีปัญหาอาการบาดเจ็บก็ตาม ปารีสแซงต์แชร์แมงคิดว่ากำลังจะผลักดันให้เอ็นโกโลกองเต้นั้นกลับมาที่ฝรั่งเศส ขณะที่บาร์เซโลนานั้นก็กำลังติดตามพัฒนาการของเขาเนื่องจากพวกเขานั้นต้องการถ่ายโอนฟรีนะคะกองเต้นั้นและเชลซีก็เข้าใจกันว่ากำลังหารือเกี่ยวกับขยายสัญญา เนื่องจากเขานั้นได้ถูกมองว่าเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมนะคะ แม้ว่าเขานั้นจะมีปัญหาเรื่องความฟิตในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายได้หยุดชะงักลง ตลอดระยะเวลาของข้อตกลงใหม่ โดยเชลซีนั้นไม่พร้อมที่จะน้อมรับข้อเรียกร้องของมิดฟิลด์รายนี้นะคะ เกี่ยวกับการขยายเวลาอีก 3-4 ปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีการอ้างว่ากองเต้นั้นยังคงต้องการที่จะอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์หากสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้ แต่ข้อกำหนดใหม่ใดๆต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเขา กองเต้นั้นได้ถูกกล่าวหาว่าไม่มีความสนใจในการหาสโมสรใหม่ เนื่องจากเขานั้นต้องการตั้งรกรากอยู่ในลอนดอนกับครอบครัวของเขา และไม่มีการหารือใดๆเกี่ยวกับสโมสรอื่นๆ ทั้งเชลซีและกองเต้ก็กำลังทำงานเพื่อที่จะหาทางแก้ไขในข้อตกลงใหม่ แต่เชลซีนั้นยังคงเต็มใจที่จะเสนอการขยายเวลาระยะสั้นให้กับเขาซึ่งเป็นอุปสรรคเพียงอย่างเดียวในการเจรจา ที่ผ่านมากองเต้นั้นยิงไปแล้ว 13 ประตู 15 แอสซิสต์จาก 262 เกมให้กับเชลซี นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลสเตอร์เมื่อซัมเมอร์ปี 2016 คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก FA คัพ สโมสรโลก และยูฟ่าซุปเปอร์คัพในเวลานั้น แม้ว่าอาการบาดเจ็บและอาการเจ็บป่วยต่างๆก่อกวนเขา แต่เขาก็ได้พลาดการลงสนามถึง 63 นัดนะคะ เขานั้นถูกจำกัดให้ลงเล่นแค่ 2 นัดสำหรับฤดูกาลนี้ด้วยอาการบาดเจ็บของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เกมที่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้นะคะ เขานั้นต้องการตั้งรกรากอยู่ในลอนดอนนะคะ แล้วก็ยังคงต้องการที่จะอยู่กับเชลซีต่อไปนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของแมนซิตี้ได้เตือนสโมสรที่สนใจนาธานอาเก้ มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ชี้แจงอย่างชัดเจนต่อสโมสรต่างๆที่สนใจในตัวนาธานอาเก้จะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการกลับมายังเชลซีอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ แต่ข้อเสนอเรื่องการย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ล้มเหลวลงในท้ายที่สุด ด้วยวัย 27 ปีของเขานั้นลงเล่นให้กับแมนซิตี้สำหรับฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง 9 นัดในทุกการแข่งขัน รวมถึง 6 เกมในพรีเมียร์ลีก ด้วยนักเตะชาวดัตช์รายนี้ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะคะสำหรับฤดูกาลนี้แมนซิตี้นั้นได้เพิ่มทางเลือกในการป้องกันของพวกเขาในช่วงฤดูร้อนด้วยการซื้อ มานูเอล อาคันจินะคะ แต่เขานั้นก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ตามรายงานข่าวได้บอกว่าอินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง บาเยิร์นมิวนิก ได้สนใจติดต่อกับแมนซิตี้นะคะ เพื่อที่จะ นำตัวเขาไปที่ยังสโมสร แต่สื่อก็ รายงานได้อ้างว่าแมนซิตี้นั้นได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าอาเก้นั้นจะไม่ออกจากทีมในช่วงต้นปี 2023 เนื่องจากเขานั้นมีความสำคัญกับทีม กองหลังรายนี้ลงเล่นเต็ม 90 นาทีในเกมพรีเมียร์ลีกถึง 2 เกมหลังที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตัน แต่เขานั้นก็เป็นเพียงตัวสำรองในช่วงท้ายเกมกับโคเปนเฮเกนในแชมเปี้ยนลีกเมื่อต้นสัปดาห์นี้ ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกที่เดนมาร์ก อาเก้ได้กล่าวว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่ที่เอติฮัดสเตเดียม และมั่นใจว่าเขานั้นจะสามารถเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรต่อไปได้ อาเก้นั้นย้ายมาจากเบอร์นาเบลมาที่แมนซิตี้ในปี 2020 เขาได้เป็นตัวแทนของแมนซิตี้ไปแล้วถึง 49 นัดในทุกการแข่งขัน ทำไปได้ 4 ประตูนะคะ เขานั้นยังเหลือเวลาอีก 3 ปีในการทำสัญญา ขณะเดียวกันฝ่ายของเป๊ป กาดิโอลาก็ให้อยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะรักษาเขาไว้ท่ามกลางความสนใจของหลายสโมสรนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวของ นาธานอาเก้ของแมนซิตี้นะคะ ต่อด้วยแฟรงค์แลมพาร์ดเอเวอร์ตันยินดีที่จะยังคงเป็นทีมรองบอล แฟรงค์แลมพาร์ดได้ระบุว่าเขามีความสุขกับเอเวอร์ตันที่จะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกหลายนัดในฐานะทีมรอง แม้ว่าทีมของเขานั้นจะชนะเพียงแค่ 2 จาก 9 เกมในซีซั่นนี้ พวกเขาสามารถที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคนด้วยการทำสถิติ ไม่ 6 นัดรวดนะคะนำไปสู่ 10 แต้ม การแข่งขันนั้นจบลงในท้ายที่สุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพลิกกลับเอามาชนะนะคะ 2-1 ที่กูดิสันพาร์ค แม้ว่าตอนนี้เอเวอร์ตันจะอยู่อันดับที่ 12 และอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 4 แต้ม แต่ก็เป็นที่การรับรู้ว่าเขานั้นได้เริ่มต้นแคมเปญเชิงบวกอย่างน่าประทับใจ 7 เดือนที่แล้ว เอเวอร์ตันนั้นแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 5-0 และโปรแกรมที่เกี่ยวข้องก็มีกำหนดที่จะจัดขึ้นในเย็นวันเสาร์นี้ มีการยืนยันและมีการยอมจำนนของฤดูกาลที่แล้วในลอนดอนเหนือไม่เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงที่เกิดขึ้น แลมพาร์ดได้แนะนำว่าเขานั้นพอใจกับเอเวอร์ตันที่ยังคงถูกมองว่าเป็นคนนอกที่ชัดเจน เราอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเรายิง 2 หรือ 3 เราคงต้องกลับมาแข็งแกร่งขึ้น เราโดนเยอะมากในปีที่แล้ว และปัญหาในขณะนั้นก็คือความมั่นใจของเราอยู่ เราต้องมาดูในตอนนี้และคิดว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นทางด้านจิตใจในฐานะสโมสร มันเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับเรา เอเวอร์ตันนั้นจะเดินทางไปยังลอนดอนเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นผู้นำตลอดกาลเมื่อต้องพบกับความพ่ายแพ้ในฝั่งของลอนดอนในพรีเมียร์ลีก แล้วนอกจากนี้แล้วเอเวอร์ตันก็กำลังมองหาการยุติการเก็บคลีนซิ่ง 6 ครั้งติดต่อกันของอันโตนิโอคอนเต้ในลีกสูงสุดของเอเวอร์ตัน แม้ว่าตอนนี้เอเวอร์ตันนั้นจะไม่แพ้กูดิสันปาร์คติดต่อกัน 3 นัด แต่สเปอร์ก็มีสถิติ 100% จาก6 นัดในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้ แล้วนี้ก็คือเรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะคะ ของเอเวอร์ตันยินดีได้ออกมาพูดถึงนะคะ ยินดีที่จะยังคงเป็นทีมรองบอลนะคะ ตามติดด้วยเรื่องราวของโทมัสทูเคิลนะคะ เปิดรับงานอังกฤษ ทูเคิลนั้นอดีตผู้จัดการทีมเชลซีคาดว่าจะเข้ามาแทนที่เกเรต เซาเกตในตำแหน่งนะคะ ของผู้จัดการทีมของทีมชาติอังกฤษ ด้วยวัย 49 ปีนะคะ ตกงานตั้งแต่ถูกเชลซีนั้นไล่ออกเมื่อเดือนที่แล้ว ด้วยการพ่ายแพ้ให้กับแชมเปี้ยนลีกต่อดินาโมซาเกรบนะคะ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นคนสุดท้ายนะคะ ทูเคิลนั้นอำลาทีมเชลซีด้วยถ้วยรางวัล 3 รายการ ในรูปแบบของแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ คลับเวิลด์คัพ รวมทั้งได้รับการเสนอชื่อให้เป็นโค้ชสโมสรที่ดีที่สุดในโลกในปี 2564 อนาคตของอดีตกุนซือบูรุเซียดอร์ทมุนด์และปารีสแซงต์แชร์แมงยังปกคลุมไปด้วยความไม่แน่นอนนับตั้งแต่ออกจากทีม และการกลับมาเล่นในบุนเดสลีกาก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด ทูเคิลนั้นได้รับการพิจารณาให้รับงานในไบเออร์ เลเวอร์คูเซน แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าเขาได้ปฏิเสธบทบาทก่อนที่ซาบี้ อลอนโซจะเข้าควบคุมนะคะ ในปัจจุบันนั้นเซาเกตกุนซือของทีมทรีไลออนนั้นกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันของคริสเตียนฟรอสต์นักข่าวของบิลได้อ้างว่าทูเคิลนั้นสามารถที่จะเห็นตัวเองนั้นเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษได้ โค้ชชาวเยอรมันดูแลด้านพัฒนาการของเมสันเมาท์ ในขณะที่อยู่ที่เชลซีและตอนนี้ผู้เล่นก็เป็นแกนนำในการ ตั้งค่าระดับสูงของเซาเกต เซาเกตนั้นพาอังกฤษเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลโลกและรอบชิงชนะเลิศของยูโร 2020 นับตั้งแต่เขาถูกแต่งตั้งในปี 2016 แต่เขานั้นก็ พ่ายแพ้ให้กับ การแข่งขันในศึกเนชั่นลีกนะคะ อังกฤษนั้นประสบปัญหาการตกชั้นสู่ลีกบีหลังจากล้มเหลวในเกม 6 เกมในรุ่นปี 2020 ถึง 2022 โดยเสมอไป 3 แพ้ 3 นะคะ และทีไลออนยังเล่นไปแค่ 5 เกมด้วยไม่มีการยิงจุดโทษก่อนที่พวกเขานั้นจะเสมอ 3-3 กับเยอรมันในวันที่ 6 ซึ่งนำไปสู่การถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับกลยุทธ์และทางเลือกของทีมเขานะคะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ข่าวมาว่าโทมัส ทูเคิลนะคะจะ รับงานต่อแกเรธ เซาเกตนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของเลสเตอร์ซิตี้นะคะไม่ต้องการสร้างสถิติใหม่ให้กับสโมสรกับคริสตัลพาเลซเลสเตอร์ซิตี้หวังว่าจะหลีกเลี่ยงการสร้างสถิติใหม่ของสโมสรในพรีเมียร์ลีกเมื่อพวกเขานั้นจะต้องพบกับคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่เบรนแดน ร็อดเจอร์เคยอธิบายว่าในช่วงซัมเมอร์ที่เลวร้ายของตลาดนักเตะซื้อขายทีมของเขานั้นไม่มี อาการดีขึ้นเลยมุ่งหน้าสู่การแข่งขันวันที่ 10 เลสเตอร์ซิตี้นั้นได้ครองตำแหน่งต่ำสุดในอันดับหลังจากการทำได้แค่ 4 แต้มจากการแข่งขัน 9 นัด นับตั้งแต่ผลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ King Power Stadium เลสเตอร์ก็แพ้ไปอีก 7 จาก 8 เกมต่อจากนี้ ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเขากับบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขานั้นนำแพดิสันดากาและได้เปรียบจนถึงควอเตอร์สุดท้ายของเกม ความพ่ายแพ้ของเลสเตอร์มากกว่าครึ่งหนึ่งในฤดูกาลนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เปิดสกอร์ ซึ่งเป็นสถิติซึ่งนำไปสู่คำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรเจอร์และทีมของเขา สำหรับสถิติดังกล่าวเลสเตอร์ได้เท่ากับจำนวนครั้งที่พวกเขาแพ้เกมจากการชนะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว นั่นคือแม้ว่าจะเล่นน้อยกว่า 1 ใน 4 ของการแข่งขัน ซึ่งทำให้หนึ่งในสถิตินั้นไม่ต้องการก่อนหน้านี้ตกอยู่ในความเสี่ยง เดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องราวของ เลสเตอร์ซิตี้นะคะ ไม่ต้องการสร้างสถิติใหม่ให้กับสโมสรเมื่อเจอกับคริสตัลพาเลซนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะคะ เรื่องราวของสโมสรต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบของวันนี้นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดเอ็นโกโลกองเต้นะคะกับเชลซี หรือแม้แต่แมนซิตี้นะคะไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวนาธานอาเก้ไปนะคะ เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะคะกับเอเวอร์ตันเนาะแล้วก็เรื่องราวของโทมัสทูเคิลนะคะ และตอนนี้ก็ต้องขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ